สวัสดีค่ะ พบกับพระบ้านบ้านซื้อมาขายไป by ปูเน่นะคะ วันนี้เป็น อี พี ที่ สามสิบหก ค่ะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ สี่ร้อย บาททุกองค์เลยค่ะ ลูกค้าโอนส่งฟรีนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาท ช่องทางการติดต่อโทรเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด ค่ะ หรือแอดไลน์มาได้ตามเบอร์มือถือเลยนะคะ วันนี้มีมาให้ชมทั้งหมด สามสิบ องค์ค่ะ มาดูองค์แรกกันเลยนะคะ หมายเลขหนึ่งนะคะ พระสมเด็จ ไม่ชัดเจนก็แอดไลน์เข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ นี่ค่ะ ขอบนะคะ ด้านหลังค่ะ หมายเลขหนึ่งนะคะ พระสมเด็จ ต่อไปหมายเลขสองค่ะ หมายเลขสองนะคะ ก็จะเป็นพระสมเด็จเหมือนกันค่ะ ด้านหลังนะคะ ขอบค่ะ หมายเลขสองนะคะ ต่อไปค่ะ หมายเลขสาม สนใจองค์ไหนก็แจ้งเป็นหมายเลขแล้วก็ อี พี เข้ามาสอบถามทางไลน์ได้นะคะ หมายเลขสามนะคะ องค์นี้ ต่อไปค่ะ หมายเลขสี่ หมายเลขสี่นะคะ พระปิดตา ด้านหลังค่ะ หมายเลขสี่นะคะ องค์นี้ ต่อไปค่ะ หมายเลขห้าค่ะ หมายเลขห้านะคะ เป็นพระปิดตา นี่ค่ะ องค์เล็กๆด้านหลังนะคะ หมายเลขห้านะคะ องค์นี้ ต่อไปหมายเลขหกค่ะ หมายเลขหกพระสมเด็จนะคะ ขอบค่ะ ด้านหลังนะคะ หมายเลขหกค่ะ ต่อไปหมายเลขเจ็ดนะคะ พระสมเด็จ ขอบค่ะ ด้านหลังนะคะ หมายเลขเจ็ดค่ะ ต่อไปหมายเลขแปดนะคะ ราคา สี่ร้อย บาทรวมส่งทุกองค์เลยนะคะ ลูกค้าโอนจะมีส่วนลดให้นิดหน่อยค่ะ ด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ พศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะคะ เหรียญนี้ หมายเลขแปดนะคะ ต่อไปค่ะ หมายเลขเก้า หลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ หมายเลขเก้านะคะ ต่อไปหมายเลขสิบค่ะ มันเห็นชัดไหมคะ นี่ค่ะ หลวงพ่อคล้ายนะคะ ด้านหลังค่ะ หมายเลขสิบนะคะ หลวงพ่อคล้าย ต่อไปค่ะ หมายเลขสิบเอ็ด ด้านหลังนะคะ หมายเลขสิบเอ็ดค่ะ ต่อไปหมายเลขสิบสองเลยนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ หมายเลขสิบสอง ด้านหลังค่ะ หมายเลขสิบสองนะคะ ต่อไปค่ะ หมายเลขสิบสาม นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ หมายเลขสิบสามค่ะ องค์นี้ ต่อไปเป็น หมายเลขสิบสี่นะคะ เหรียญเต่าหลวงปู่หลิวนะคะ ด้านหลังค่ะ หมายเลขสิบสี่นะคะ เต่า หลวงปู่หลิว ต่อไปค่ะ หมายเลขสิบห้า หลวงพ่อสุดนะคะ ด้านหลังค่ะ หมายเลขสิบห้านะคะ ต่อไปค่ะหมายเลขสิบหก ด้านหลังนะคะ หมายเลขสิบหกนะคะ หลวงพ่อสิม ต่อไปค่ะหมายเลขสิบเจ็ด ด้านหลังนะคะ หมายเลขสิบเจ็ดค่ะ ต่อไปหมายเลขสิบแปดนะคะ ด้านหลังค่ะ หมายเลขสิบแปดนะคะ ต่อไปหมายเลขสิบเก้าค่ะ ชอบองค์ไหนอยากดูองค์ไหนก็แจ้งเป็นหมายเลขนะคะ แล้วก็อย่าลืมแจ้ง อี พี ด้วยนะคะ ทักมาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้ค่ะ ด้านหลังนะคะ หมายเลขสิบเก้านะคะ ต่อไปหมายเลขยี่สิบค่ะ ด้านหลังนะคะ หมายเลขยี่สิบค่ะ ต่อไปนะคะ หมายเลขยี่สิบเอ็ด นี่ค่ะ มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแกะให้ดู ด้านหลังค่ะ หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะคะ หลวงพ่อคูณ ต่อไปนะคะ หมายเลขยี่สิบสอง ด้านหลังนะคะ หมายเลขยี่สิบสองค่ะ ต่อไปหมายเลขยี่สิบสามนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกลวย หลวงพ่อกลวยนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะคะเหรียญนี้ หมายเลขยี่สิบสามค่ะ ต่อไปหมายเลขยี่สิบสี่นะคะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ องค์นี้ ด้านหลังค่ะ นี่ค่ะ หมายเลขยี่สิบสี่นะคะ หลวงปู่โต๊ะ ต่อไปค่ะ หมายเลขยี่สิบห้า ด้านหลังนะคะ หมายเลขยี่สิบห้าค่ะ ต่อไปหมายเลขยี่สิบหก ด้านหลังนะคะ หมายเลขยี่สิบหกค่ะ ต่อไปหมายเลขยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ หมายเลขยี่สิบเจ็ด ด้านหลังค่ะ หมายเลขยี่สิบเจ็ดค่ะ ต่อไปหมายเลขยี่สิบแปดนะคะ ด้านหลังค่ะ หมายเลขยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปค่ะ หมายเลขยี่สิบเก้า หมายเลขยี่สิบเก้านะคะ เป็นพระสมเด็จ ด้านหลังค่ะ หมายเลขยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปองค์สุดท้ายค่ะ หมายเลขสามสิบนี่ค่ะ มาพร้อมกล่องเลย เดี๋ยวหนูแกะให้ดูนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ หมายเลขสามสิบค่ะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ สนใจองค์ไหน อย่าลืมนะคะ แจ้งเป็นหมายเลขแล้วก็ อี พี แอดไลน์ที่เบอร์มือถือได้เลยค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ปูเน่ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ